รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้มาใช้บริการทุกท่าน วันนี้ดิฉัน วิภาดาธรรมนิยมนะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนการให้บริการในแผนกเอ็กซเรย์ค่ะท่านผู้มาใช้บริการทุกท่านคะแผนกเอ็กซเรย์มีบริการการถ่ายภาพเอ็กซเรย์อยู่หลายรูปแบบนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ลักษณะขั้นตอนการบริการของเราก็จะคล้ายๆกันนะคะ โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ผู้มาใช้บริการยื่นบัตรเอ็กซเรย์ที่ห้องเบอร์ห้า ณ จุดลงทะเบียนค่ะ โดยยื่นบัตรเอ็กซเรย์ลงในตะกร้าหน้าเคาน์เตอร์นะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ทะเบียนก็จะให้ผู้มาใช้บริการไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ทางแผนกได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะ
สวัสดีครับท่าน วันนี้ท่านมาทำอะไรครับ อ่ามาเอ็กซเรย์นะครับ เดี๋ยวขอผมตรวจดูคำสั่งแพทย์สักครู่นะท่าน ท่านเอ็กซเรย์ปอดนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อถอดเสื้อชั้นนอกชั้นในนะครับ ตัวนี้ชุดเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ถ้ามีเข็มขัดให้ถอดออกด้วยนะครับ ห้องเปลี่ยนอยู่ฝั่งซ้ายมือนะท่าน เชิญด้านนี้เลยครับ
ขั้นตอนที่สองค่ะ เมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ให้ผู้มาใช้บริการนะคะ นั่งรอที่เก้าอี้หน้าเคาน์เตอร์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ประจำห้องเอ็กซเรย์ในแต่ละห้องเรียกชื่อผู้มาใช้บริการเพื่อที่จะได้เข้ารับบริการการตรวจเอ็กซเรย์ค่ะ
คุณภูมิสิริพิรมรำค่ะ เชิญห้องเอ็กซเรย์ห้าขอไข่ค่ะ ชื่ออะไรคะ นามสกุลอะไรคะ เชิญข้างในค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มานั่งรอรับฟิล์มนะคะ
เมื่อทำการเอ็กซเรย์เสร็จแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ถ่ายเสร็จแล้ว ไปล้างที่ห้องล้างฟิล์ม จากนั้นผู้มาใช้บริการเปลี่ยนเสื้อผ้าคืนค่ะ เมื่อผู้มาใช้บริการนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ให้ผู้มาใช้บริการนั่งรอรับฟิล์มเอ็กซเรย์ที่เก้าอี้ด้านหน้าเคาน์เตอร์นะคะ นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัย ทำใจสบายๆ รอเจ้าหน้าที่เรียกชื่อรับฟิล์ม ระหว่างรอทางแผนกเอ็กซเรย์ก็มีบริการเปิดทีวีให้ผู้มาใช้บริการดูไปเพลินๆ ระหว่างรอรับฟิล์มค่ะ
พี่ลมรามค่ะรับฟิล์มนะคะ
คุณภูมิสิรินะครับนามสกุลอะไรครับ
พี่ลมรำค่ะ
คนภูมิสิริพิรมลำมีเจาะเลือดนะครับห้องเจาะเลือดห้องหมายเลขหกนะครับเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะครับเรียบร้อยครับ
สุดท้ายนะคะ แผนกเอ็กซเรย์ของเราหวังว่าผู้มาใช้บริการทุกท่านจะพอใจในการให้บริการของเรานะคะ สวัสดีค่ะ